ตม.เกาะสมุย รวบหนุ่มรัสเซียเครือข่ายยาเสพติดออนไลน์ หลังหนีหมายจับศาลกบดานเกาะสมุย เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากพันตำรวจเอกกันตวัฒน์พงศถาบดี รองผู้บังคับการตม.หก พันตำรวจเอกพานุภาค จิตประยุรตี รองผู้บังคับการตม.หก พันตำรวจเอกนฤบดินทร์ ปังหลีเซน ผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง บกสสภาคแปด พันตำรวจเอกเอกลักษณ์บุญแสงเจริญ ผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดภูเก็ต พันตำรวจเอกสรวิทย์เสมอใจ ผู้กำกับการสอง บกปสสี่ และพันตำรวจเอกนฤวัฒน์พุทธวิโร ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้นำกำลังเข้าจู่โจมเข้าจับกุมตัวนายเซเมียน กัสพายาน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สัญชาติรัสเซีย ผู้ต้องหารายสำคัญในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด หนีหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ต มากบดานในพื้นที่เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี จากการสืบสวนหาข่าวพบนายเซเมียน กัสพายาน นั่งอยู่บริเวณหน้าห้องพัก มีอาการระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้วิ่งหลบหนีออกทางหลังโรงแรมที่พักทันที เจ้าหน้าที่ได้วิ่งไล่นายเซเมียน กัสพายาน และได้เข้าควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมแสดงหมายจับให้ทราบ และนำตัวไปค้นห้องพัก พบพยานหลักฐานที่เป็นสติกเกอร์ ที่ใช้โฆษณา ให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงการซื้อขายยาเสพติดผ่านเว็บไซต์จำนวนมาก อยู่ในลิ้นชักในห้องพักของโรงแรม ที่นายเซเมียน กัสพายานเข้าพัก และยังพบภาพถ่ายในโทรศัพท์ของนายเซเมียน กัสพายาน ถ่ายการติดภาพสติกเกอร์ไว้เพื่อรายงานผู้ว่าจ้างจำนวนมาก จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นของกลาง การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจาก เฟซบุ๊ก ชื่อโหดจังหวัดภูเก็ต ได้ลงโพสต์กรณีมีชายชาวต่างชาติ เดินติดแผ่นโฆษณาการขายยาเสพติดทางออนไลน์ตามเสาไฟฟ้า และสถานที่สาธารณะที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยระบุชื่อในแผ่นโฆษณาว่า THAIHUB พร้อมมี คิว อาร์ Code ไว้ที่สติกเกอร์ โดยให้ลูกค้าสามารถสแกนสั่งซื้อ เมื่อทางเจ้าหน้าที่สืบสวนได้สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏในแผ่นสติกเกอร์ พบเป็นลิงก์เว็บไซต์ THAIHUB เมื่อเข้าไปในเว็บไซต์ พบเป็นภาพหญิงสาวยืนถือถุงบรรจุผงสีขาว ลักษณะคล้ายยาเสพติดประเภทโคเคน และปรากฏลิงก์เสนอขายยาเสพติดประเภทต่างๆ อยู่ในทางเว็บไซต์ ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบข้อมูลบุคคลตามภาพที่ปรากฏใน เฟซบุ๊ก พบว่าชายดังกล่าวชื่อ นายเซเมียน กัสพายาน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สัญชาติรัสเซีย ได้รวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติหมายจับศาลจังหวัดภูเก็ต ในความผิดฐานเป็นผู้โฆษณาเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ โดยไม่ได้รับอนุญาต และออกติดตามตัวนายเซเมียน กัสพายาน โดยนายเซเมียน กัสพายานเมื่อรู้ว่าตำรวจกำลังติดตามตัว จึงได้รีบเดินทางหลบหนีมากบดานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในพื้นที่เกาะสมุย เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมตัวได้ดังกล่าว โดยผู้ต้องหาได้รับจ้างติดสติ๊กเกอร์ตามที่ต่างๆในจังหวัดภูเก็ต โดยได้รับค่าตอบแทนสติ๊กเกอร์หนึ่งใบต่อหนึ่งดอลลาร์ โดยผู้จ้างจะจ่ายเงินค่าจ้างผ่านกระเป๋าเงินคริปโต ซึ่งผู้ต้องหาทำมาแล้วสามวัน ได้รับการโอนเงินมาจำนวนสามร้อยดอลลาร์ ชุดจับกุมจะได้นำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรเชิงทะเล จังหวัดภูเก็ต เจ้าของคดีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนวิลจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์